ผมสมโภชน์ ลิ้มเลียงเลิศจากโตโยต้าล้านนาครับ ปรัชญาในการทำงานให้ประสบความสำเร็จประกอบไปด้วย 2 สิ่งนะครับ ก็คือการดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด และการดูแลพนักงานของเราให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าทั้งลูกค้าและพนักงานก็ถือว่าเป็น 2 กลุ่มคนที่มีความสำคัญต่อบริษัทที่สุดครับ กลยุทธ์ในการสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจสำหรับลูกค้านะครับ ลูกค้าคือคนที่สำคัญที่สุด ดังนั้นเราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ดีจากโตโยต้าล้านนานะครับ หัวใจสำคัญของงานในการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้านะครับ ก็อยู่ที่ปรัชญาของโตโยต้าคำหนึ่ง คำคำนั้นก็คือคำว่าโคดาวาริ หรือการเอาใจใส่ในทุกๆรายละเอียดให้กับลูกค้าของเรานะครับ ไม่ว่าความต้องการของลูกค้าจะเป็นอย่างไร แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ทางเราก็จะไม่ลืมที่จะใส่ใจ แล้วก็พัฒนาการให้บริการของเราอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่ทำให้ลูกค้ามีความสุข แล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการใช้บริการที่โตโยต้าล้านนาครับ